สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูหนิงเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะครูหนิงก็จะมาเฉลยการบ้าน รหัส 211 213 และ 217 ค่ะ โดยรหัส 211 จะเป็นเรื่องสิ่งรอบตัวกับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอก และกรวยค่ะ รหัส 213 นะคะ จะเป็นเรื่องลักษณะรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรีค่ะ ส่วนในรหัส 217 นะคะ จะเป็นเรื่องการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือค่ะ ถ้านักเรียนทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะเฉลยการบ้านรหัส 211 เรื่องสิ่งรอบตัวกับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอก และกรวยกันนะคะ เรามาทบทวนรูปทรงต่างๆก่อนค่ะ ว่ามีลักษณะอย่างไรบ้างนะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นลักษณะของรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูสิ่งรอบตัวที่คล้ายกับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกันบ้างนะคะ อย่างเช่น ตู้เย็น ไมโครเวฟ กล่องของขวัญ ยางลบ ชั้น หนังสือ และกล่องต่างๆนะคะ รวมถึงตึกด้วยนะคะ และยังมีอื่นๆอีกมากมายค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูลักษณะของทรงกลมกันค่ะ สิ่งรอบตัวที่คล้ายกับทรงกลมนะคะ อย่างเช่น ลูกฟุตบอล ลูกบาส ลูกวอลเลย์บอล ลูกกอล์ฟ ลูกเทนนิส ผลส้ม และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ลักษณะของทรงกระบอกนะคะ มีลักษณะตามภาพค่ะ สิ่งรอบตัวที่คล้ายกับทรงกระบอกนะคะ อย่างเช่น หลอดกาว หมวก ถ่าน กระป๋อง ขวดน้ำ และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ และนี่คือลักษณะของกรวยนะคะ สิ่งรอบตัวที่คล้ายกับกรวยนะคะ อย่างเช่น หมวก กรวย โคนไอศครีม หมวกปีใหม่
และแก้วน้ำกระดาษค่ะ
และยังมีอื่นๆอีกมากมายค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาเฉลยการบ้านในรหัส 211 กันค่ะ โดยเขียนวงกลมล้อมรอบสิ่งของที่มีลักษณะคล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอก และกรวยค่ะ ไปดูข้อแรกกันนะคะ รูปใดมีลักษณะคล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ตามรูปค่ะ คำตอบคือ รูปกระเป๋าเดินทางนะคะ ข้อที่2ค่ะ รูปใดมีลักษณะคล้ายทรงกลมค่ะ คำตอบคือ รูปส้มนะคะ รูปใดมีลักษณะคล้ายทรงกระบอกค่ะ คำตอบคือ รูปกระติกน้ำนะคะ รูปใดมีลักษณะคล้ายกรวยค่ะ คำตอบคือ กรวยกรองนะคะ สรุปนะคะ สิ่งของบางชนิดมีลักษณะคล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เช่น ตู้เสื้อผ้า สิ่งของบางชนิดมีลักษณะคล้ายทรงกลม เช่น ลูกบอลค่ะ สิ่งของบางชนิดมีลักษณะคล้ายทรงกระบอก เช่น กระป๋องนมค่ะ สิ่งของบางชนิดมีลักษณะคล้ายกรวย เช่น หมวกปีใหม่ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับการบ้านรหัส 211 เรื่องสิ่งรอบตัวกับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอกและกรวย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แต่หากนักเรียนยังทำไม่ทันนะคะ นักเรียนสามารถย้อนกลับดูวิดีโอของครูหนิงได้นะคะ ต่อไปนะคะ เราไปดูเฉลยของรหัส 213 กันค่ะ เรื่องลักษณะรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรีกันเลยนะคะ
แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวน ลักษณะของรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลมวงรีกันก่อนค่ะ รูปสามเหลี่ยม จะมีด้าน3ด้าน มีมุม3มุมค่ะ รูปสี่เหลี่ยม มีด้าน4ด้าน มีมุม4มุมค่ะ รูปวงกลม มีเส้นโค้งเป็นวงกลม และห่างจากจุดศูนย์กลางเป็นระยะทางที่เท่ากันนะคะ รูปวงรี มีเส้นโค้งเป็นวงรี โดยห่างจากจุดศูนย์กลางไม่เท่ากันนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาเฉลยการบ้านกันค่ะ เติมคำตอบ รูปที่มี3ด้าน3มุม ได้แก่รูปใดบ้างค่ะ คำตอบคือ รูปที่2 รูปที่5 และรูปที่9ค่ะ เรียกว่า รูปสามเหลี่ยมนะคะ ข้อต่อไปนะคะ รูปที่มี4ด้าน4มุม ได้แก่รูปใดบ้างค่ะ คำตอบคือ รูปที่1 รูปที่3 รูปที่7 และรูปที่11ค่ะ เรียกว่า รูปสี่เหลี่ยมนะคะ และในข้อต่อไปนะคะ รูปที่ไม่มีด้าน ไม่มีมุมนะคะ ได้แก่รูปใดบ้าง คำตอบคือ รูปที่4 รูปที่6 รูปที่8 รูปที่10 และรูปที่12ค่ะ วงกลม ได้แก่รูปที่4 และรูปที่10ค่ะ วงรีได้แก่รูปที่6 รูปที่8 และรูปที่12ค่ะ สรุปนะคะ รูปสามเหลี่ยมมีด้าน3ด้าน มีมุม3มุม รูปสี่เหลี่ยมมีด้าน4ด้าน มีมุม4มุม รูปวงกลมมีเส้นโค้งเป็นวงกลม และห่างจากจุดศูนย์กลางเป็นระยะทางที่เท่ากันค่ะ รูปวงรีมีเส้นโค้งเป็นวงรี โดยห่างจากจุดศูนย์กลางไม่เท่ากันนะคะ
เมื่อสักครู่นี้นะคะ นักเรียนก็ได้ดูเฉลยของรหัส 213 นะคะ เรื่องลักษณะรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรีไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนพอจะเข้าใจขึ้นไหมคะ หากนักเรียนคนใดที่ทำไม่ทันนะคะ นักเรียนย้อนกลับดูวิดีโอของคุณหญิงได้เลยค่ะ และรหัสต่อไปที่คุณครูจะเฉลยนะคะ คือรหัส 217 ค่ะ เรื่องการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันเลยนะคะ
ต่อไปเรามาทบทวนเรื่องตารางหน่วยกันก่อนนะคะ 1 รูปมีค่าเท่ากับ1หน่วยค่ะ 2 รูปมีค่าเท่ากับ2หน่วย 3 รูปมีค่าเท่ากับ3หน่วยค่ะ และเมื่อนำมาเรียงรวมกันทั้งหมด10รูป จะมีค่าเท่ากับ10หน่วยนะคะ 30 รูป จะมีค่าเท่ากับ30หน่วยค่ะ และเมื่อนำมาวางเรียงต่อกัน100รูป จะมีค่าเท่ากับ100หน่วยนะคะ 300 รูปมีค่าเท่ากับ300หน่วยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาทบทวนเรื่องการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือจากรูปภาพที่กำหนดให้นะคะ หลักสิบมีค่าเท่ากับ70 หลักหน่วยมีค่าเท่ากับ4หน่วย รวมกันเป็น74 74 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้นะคะ ตัวเลขไทยเขียนแบบนี้นะคะ และตัวหนังสือ จอเอะดอ7สออิบอ10สออีสี สี่ไม้เอก4ค่ะ เขียนแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ จากภาพ หลัก10มีค่าเท่ากับ 90 หลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 1 หน่วยค่ะ รวมกันเป็น 91 นะคะ 91 เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้นะคะ เขียนตัวเลขไทย แบบนี้นะคะ และตัวหนังสือ กเอาเกา เกาไม่โท 9 สออีบอ10 อเอดอเอ็ด 91 เขียนแบบนี้นะคะ ต่อไปเรามาเฉลยการบ้านนะคะ เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย หรือตัวหนังสือแสดงจำนวนค่ะ ข้อที่ 1 จากภาพมีทั้งหมด 65 ตารางหน่วยนะคะ เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก 65 ได้แบบนี้นะคะ 65 ตัวเลขไทย เขียนแบบนี้นะคะ และตัวหนังสือ หออกก6 สออีบอ10 หออาหา หาไม่โท 5 เขียนแบบนี้นะคะ ข้อที่ 2 มีตารางหน่วยทั้งหมด 79 ตารางหน่วยค่ะ เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้นะคะ ตัวเลขไทย เขียนแบบนี้นะคะ และตัวหนังสือ จอเอดอ7 สออีบอ10 กเอาเกา เกาไม่โท 9 79 เขียนแบบนี้นะคะ ข้อที่ 3 มีตารางหน่วยทั้งหมด 93 ตารางหน่วยค่ะ สามารถเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้นะคะ ตัวเลขไทย 93 เขียนแบบนี้นะคะ และตัวหนังสือ กเอาเกา เกาไม่โท 9 สออีบอ10 สออามอ3 93 เขียนแบบนี้นะคะ ข้อที่ 4 มีตารางหน่วยทั้งหมด 81 ตารางหน่วยค่ะ สามารถเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้นะคะ ตัวเลขไทย 81 เขียนแบบนี้นะคะ และตัวหนังสือ ปอแอดอ8 สออีบอ10 อเอดอเอ็ด 81 เขียนแบบนี้นะคะ ข้อที่ 5 มีตารางหน่วยทั้งหมด 88 ตารางหน่วยนะคะ สามารถเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้นะคะ ตัวเลขไทย 88 เขียนแบบนี้นะคะ และตัวหนังสือ ปแอด8 สอิบ10 ปแอด8 88 เขียนแบบนี้นะคะ สรุป จำนวนนับใช้บอกจำนวนของสิ่งต่างๆ สามารถเขียนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือตามคำอ่านของจำนวนนั้นๆนะคะ อย่างเช่น จำนวนนับ 1 ถึง 500 เป็นจำนวนนับที่เพิ่มขึ้นทีละ 1 เขียนแสดงจำนวนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิก 1 2 3 ไปจนถึง 500 นะคะ เขียนแบบนี้นะคะ ตัวเลขไทย 1 2 3 ไปจนถึง 500 เขียนแบบนี้นะคะ และตัวหนังสือ หอนออึงอหนึ่ง หนึ่งไม่เอกหนึ่ง สองอสอง สอามอสาม ไปจนถึง 500 หออาหา หาไม่โทห้า รออยรอย รอยไม่โทร้อย ตามลำดับนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน เมื่อสักครู่นี้นะคะ นักเรียนได้ดูเฉลย รหัส 217 เรื่องการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนพอจะมีความเข้าใจและสามารถเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือได้แล้วใช่ไหมคะ หากนักเรียนทำไม่ทันนะคะ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูวิดีโอของครูหนิงได้เลยค่ะ และสำหรับการบ้านทั้ง 3 รหัสนี้นะคะ หากนักเรียนทำการบ้านเสร็จแล้ว นักเรียนอย่าลืมส่งให้ครูหนิงดูด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะครูหนิงขอจบการเฉลยการบ้านไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ